เป็นเม็ด ปากแดงเหมือนถ่านไฟบินมาจะ งาบกระบาลเอา สัตว์นรกนั้นเกิดความหวาดกลัวก็ปีนป่ายจากข้าคบต้นงิ้วลงมาครึ่งล่างก็แปลกดีหนามงิ้วนะเวลาสัตว์นรกขึ้นไปหนามงิ้วชอนงอนลงมาเบื้องล่าง แต่เมื่อสัตว์นรกขึ้นไปเบื้องบนเสร็จแล้วกลัวนกปากเหล็กปากทองจะงาบเอากระบาลเอา สัตว์นรกเหล่านั้นปีนป่ายลงจากต้นงิ้วหนามงิ้วช้อนขึ้นเบื้องบน ก็อวัยวะใหญ่น้อยทั้งไส้ทั้งพุงขาดสลักสะบั้นออกไป ลงมาข้างล่างโยมพบาลก็เอาแหลม เอาหอกเอาดาบลุกเป็นไฟแดงพล่านเสียบก้นเสียบตัว อีกาแล้งปากเหล็กปากทองจิกกินตายก็กลับฟื้นคืนมาโอ้โหน่ากลัวญาติโยม นั่นแหละ คนเราเมื่อไม่เห็นโทษเห็นภัยก็ยินดีในการทำชั่ว ตราบใดถ้าความชั่วมันยังไม่ปรากฏคนเราเห็นความชั่วเป็นกงจักรเป็นความดีมีความหวานอร่อยเหมือนน้ำผึ้ง ตราบใดถ้าความชั่วมันส่งผลแล้วคนพาลคนโง่มันจะรู้สึกตัว กว่าจะรู้มันสายเกินไปเสียแล้ว ตกนรกเป็นกับเป็นกันนับปีมนุษย์ไม่ได้นะ ถ้าบอกว่า100 ปี มนุษย์เท่ากับ1 วันของนรกพวก นรกสิมปลีว่านรกคือนรกป่าไม้งิ้วหนามหวาย เวตรณีนรกนรกหนามหวาย บินแหวกว่ายอยู่ในน้ำโอ้เกิดความน่าหวาดน่ากลัวนี่แหละญาติโยม ขึ้นชื่อว่าความชั่วพระพุทธเจ้าผู้เห็นโทษเห็นภัยจึงตรัสด้วยความอนุเคราะห์ ให้พุทธบริษัทให้มีความละอายชั่ว